สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชี่รับเติม รับเติมเงินแล้วก็รับเงินสดนะคะ รับเติมออนไลน์เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเติมเสร็จแล้วอ่ะก็ให้ไลน์มาบอกเรานะคะไลน์ที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ รับเติมแล้วก็รับเงินสดด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ ไม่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 เติมก็ให้เงินสด ถ้าเกิดไม่เงินสดก็เติมได้นะคะ ไม่ว่ากัน ก็อันแรกนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นคูมะนะคะสิบบาทนะคะ มีพวงกุญแจ ต่อมาจะเป็นเลิฟนะคะห้าบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นโดนัทนะคะห้าบาทนะคะ เป็นพวงกุญแจ ต่อมาอันนี้จะเป็นแพ็กเกจเลยของจิ๋วสองบาท อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจเลยของจิ๋วสองบาท เป็นเค้กเอเป็นคัพเค้ก ต่อมาจะเป็นคาบีกับโบนะคะ ราคาสามบาท ต่อมาจะเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะคะห้าบาทนะคะ มีพวงกุญแจด้วย ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะคะห้าบาทเหมือนกันเป็นตัว H นะ อันนี้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะ มีอยู่แค่นี้นะ โอเคน้ำนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รับเติมกับรับ รับเติมกับรับเงินสดเท่านั้นนะคะ พวกนี้นะคะ น้ำนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ส่วนที่เหลือรับเงินสดอย่างเดียวนะคะ ไม่รับเติมนะ น้ำนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย